ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาข่าวการส่งมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงของรัสเซียอย่าง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph กลายเป็นประเด็นที่ทั่วโลกจับตามองโดยเฉพาะเมื่อรัสเซียเริ่มทยอยส่งมอบให้ประเทศคู่สัญญาหลายแห่งทั้งในเอเชียตะวันออกกลางและยุโรปข่าวนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งทางเทคโนโลยีของรัสเซียแต่ยังเป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงการขยายอิทธิพลทางการทหารของประเทศนี้ในระดับโลก ประวัติและพัฒนาการของ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ Triumph หรือที่เรียกว่า เอ ยี่สิบเอ็ด Growler โดย นาโต้คือระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นต่อจาก เอส สามศูนย์ศูนย์ ที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัท Almaz-Antey ของรัสเซียระบบนี้เริ่มใช้งานในกองทัพรัสเซียตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด และถือเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังที่สุดในโลกด้วยความสามารถในการตรวจจับและทำลายเป้าหมายทางอากาศได้ในระยะไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร ระบบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินรบขับไล่เครื่องบินล่องหน สเทล ขีปนาวุธนำวิถีหรือแม้กระทั่งขีปนาวุธพิสัยกลางจากระยะไกล ความสามารถหลักของ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ใช้เรดาร์แบบ Active Electronically Scan Array เอ เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันถึง สามร้อย เป้าหมายและยิงทำลายได้หลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ระบบสามารถใช้ขีปนาวุธได้หลายประเภทเช่น สี่สิบแปด เอ็น หก ดี เอ็ม สำหรับการโจมตีระยะกลางถึงไกล สี่สิบ เอ็น หก อี ที่มีพิสัยยิงไกลสุดกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร เก้า เอ็ม เก้าสิบหก อี สอง สำหรับการป้องกันเป้าหมายใกล้และความเร็วสูง ความสามารถในการตอบสนองที่รวดเร็วและระบบนำวิถีที่แม่นยำทำให้ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ เป็นภัยคุกคามโดยตรงต่อเครื่องบินรบยุคใหม่รวมถึง เอฟ สามสิบห้า ของสหรัฐ ประเทศที่ได้รับการส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ รัสเซียได้เริ่มส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ให้หลายประเทศเช่น จีนเป็นประเทศแรกที่ได้รับในปี สองพันสิบแปด เพื่อเสริมสร้างระบบป้องกันอากาศของตนเอง ตุรกีหนึ่งในประเทศสมาชิกเนโตก็ได้รับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ในปี สองพันสิบเก้า ซึ่งทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างตุรกีกับสหรัฐ อินเดียก็ได้รับการส่งมอบระบบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ชุดแรกในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง และยังคงดำเนินการติดตั้งอย่างต่อเนื่องในปี สองพันยี่สิบห้า การที่รัสเซียสามารถส่งออกเทคโนโลยีนี้ได้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของพันธมิตรและเป็นเครื่องมือทางการเมืองที่ทรงพลังของมอสโกในการสร้างอิทธิพลในภูมิภาคต่างๆ ความหมายทางยุทธศาสตร์ของการส่งมอบ การส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ ไม่ได้เป็นเพียงการค้าขายอาวุธธรรมดาแต่เป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงดุลอำนาจทางอากาศในภูมิภาคต่างๆ ประเทศที่ได้ครอบครอง เอส สี่ศูนย์ศูนย์ จะมีศักยภาพในการป้องกันอธิปไตยทางอากาศสูงขึ้น สามารถสกัดกั้นเครื่องบินรบหรือขีปนาวุธของฝ่ายตรงข้ามได้ก่อนจะเข้ามาในเขตแดนสิ่งนี้ทำให้หลายชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางเริ่มแสดงความสนใจในระบบนี้เช่นกัน การตอบสนองของชาติตะวันตก สหรัฐอเมริกาและพันธมิตรเนโตแสดงความไม่พอใจต่อการขยายการส่งมอบ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ โดยเฉพาะในกรณีของตุรกีซึ่งถูกตัดออกจากโครงการ เอฟ สามสิบห้า เพราะการใช้งานร่วมกับ เอส สี่ศูนย์ศูนย์ อาจเปิดเผยข้อมูลลับทางเทคโนโลยีของเครื่องบินขับไล่ล่องหน หลายประเทศที่กำลังพิจารณาจัดซื้อจึงต้องชั่งน้ำหนักระหว่าง ความมั่นคง และแรงกดดันทางการเมืองที่อาจเกิดขึ้นจากฝั่งตะวันตก